จะสังเกตว่ามีการปรับครม.แต่ก็ไม่ได้มีการแสดงออกโดย กระทรวงไหนหรือโดยรัฐบาลเลยนะครับว่าครม.ชุดนี้เนี่ยมีมีเป้าหมายอะไรที่จะทำให้กับประเทศชาติในช่วงปีหรือสองปีที่เหลืออยู่นะ ความเป็นเอกภาพ ความสมัครสามัคคีในการที่จะ ทำงานไปในทิศทางเดียวกันผมคิดว่าก็ไม่มี ภาพที่ที่ปรากฏ นะครับ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ ผมคิดว่าประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยตามโพลที่เห็นเนี่ยนะจะจะโพลทำดีทำไม่ดีไงผมไม่ทราบอะแต่ว่าโพลที่ปรากฏทุกโพลนี้ก็คือไม่ได้มีความหวังนะครับกับรัฐบาลชุดปัจจุบัน แล้วก็ประชาชนคนส่วนใหญ่ตามโพลก็มองว่าอย่างน้อยที่สุดนายกก็ควรที่จะที่จะลาออกไหมนะครับมันมันมันจะได้แบบปลดล็อกแล้วก็เดินไปข้างหน้าได้เดินไปข้างหน้ายังไม่ได้หมายความว่า เราแก้ปัญหาทั้งหมดได้นะแต่อย่างน้อยมันมันได้ก้าวไปข้างหน้าครับตอนนี้เราเหมือนกับติดกับดักตัวเองอยู่นะฮะ
พอยังยังไม่มีนายกที่มีอำนาจเต็มจริงๆไอ้เรื่องที่จะต้องไปจัดการระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นชายแดนกัมพูชาไม่ว่าจะคุยภาษีกับอเมริกาเนี่ยในแง่ของฝั่งนู้นเขาก็ต้องดูว่าเอ๊ะ คุยแล้วจะจบหรือเปล่า
ใช่ครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องภายในประเทศนะครับเพราะว่าในในในการเจรจาในแต่ละประเด็นเนี่ยมันมีผู้ได้ผู้เสีย
ในประเทศของเรา
ในประเทศของเราเองนะฮะซึ่งมันก็ต้องมีความ ความสามารถในการที่จะอธิบายชี้แจง มันมีมุมมองที่ต่างกันอยู่แล้วแม้แต่เรื่อง เนี่ยครับรถไฟฟ้ายี่สิบบาทเนี่ยนะก็มันก็มีมุมมองที่มีเหตุผลทั้งสองฝ่ายนะคือคือถ้าฟังดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าทั้งสองฝ่ายมีเหตุผล รัฐบาลมีหน้าที่ต้องตัดสินใจนะครับแล้วก็ตัดสินใจ ในบนบนพื้นฐานข้อมูลที่ที่ครบถ้วนนะครับแล้วก็ไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะฮะแต่ก็ต้องสามารถที่อธิบายกับสังคมได้ว่าวันนี้เราจะใช้เงินภาษีทำเรื่องนี้เนี่ยเพราะอะไรนะครับใครได้ประโยชน์ใครอาจจะเสียประโยชน์นะครับและโดยรวมเนี่ยประเทศชาติได้อะไร แต่การสื่อสารแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมันต้อง อย่างที่บอกครับย้อนกลับไปที่ประเด็นความไว้วางใจนะฮะที่ที่ประชาชนอย่างน้อย จำนวนหนึ่งอ่ะต้องมีกับกับกับรัฐบาลนะครับว่าคิดมาดีแล้วนะฮะทำได้ ทำได้จริงนะครับแล้วก็บริสุทธิ์ใจในการในการกระทำ
ครับก็ก็เลยฟังดูก็เลยเหมือนกับว่ามีอีกมุมหนึ่งก็ ยุบสภาแล้วแล้วเลือกกันใหม่มันก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกัน เพราะว่าจะได้มาแก้ไอ้ความเชื่อมั่นตรงนี้ได้
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่าชุดนี้อยู่กันไปแค่เปลี่ยนหัวเปลี่ยนนายกแคนดิเดตที่เหลืออยู่แล้วจัดกันเหมือนเดิมเนี่ย มันก็โอเคในแง่ของตัวบุคคลมันอาจจะพอลดไอ้ความไม่ไว้วางใจตรงนั้นได้แต่โดยภาพรวมก็ยังไม่ได้แก้ตรงนี้
ใน การเปลี่ยนตัวบุคคลเนี่ยมันเพื่อ เพื่อแบบ รักษา ระบบ
ให้ไปต่อ
นะครับตามตามมาตรฐานสากลที่ควรนะครับว่ามันควรจะต้องมีการรับผิดชอบต่อต่อการกระทำ นั่นนั่นคือเพียงแค่นั้นแล้วก็เพื่อรักษาเกียรติภูมิของตัวตำแหน่งนะฮะ แต่ถามว่าเพียงแค่นั้นมันพอไหมก็อย่างที่คุยกันมันไม่พอหรอกนะแม้แต่เลือกตั้งไปแล้วพอไหมก็อาจจะไม่พอ
ก็ไม่แน่
นะฮะแต่ว่า แล้วหลังจากนั้นก็คือเราก็เลือกกันใหม่นะฮะคือมันมันต้อง มันต้องแก้ไข ภายในระบบแบบนี้
เมื่อวานผมคุยกับดรแดนเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะจริงๆก็เป็นอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์รุ่นยุคยุคยุคก่อนหน้านี้ด้วยนะ
อ๋อครับ ได้ฮะ สส สส
ใช่
สมัยเดียวกับผมเลย
ท่านเสนอ นายกมาตราห้ามาผ่าทางตันเลยไม่เหลือแคนดิเดตคนไหนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่แล้วคุณกรณ์คิดว่ายังไงฮะแลกเปลี่ยนกันท่านหน่อย
คือเอาเอาว่ากันไปตาม ตามกฎเกณฑ์กติกานะครับ ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญผมไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามาตราห้าเนี่ย
จะมาได้ยังไงฮะ
มายังไงแล้วก็จะส่งผลยังไงแต่ว่าตราบใดที่มันมันอยู่ในครรลอง ความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะแล้วก็ไม่ได้ไปไปฝืนอารมณ์ความรู้สึกของของประชาชนนะฮะ สามารถอธิบายให้กับ ชาวโลกได้ในระดับหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า โอเคหมดนะครับ แต่ผมไม่เชื่อว่ามีทางลัดเท่านั้นเองนะผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราเราเราต้องสร้าง สถาบันต่างๆที่มีความสำคัญในประเทศเนี่ยให้มีความเข้มแข็งรวมไปถึงสถาบันการเมืองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่สถาบันการเมืองอ่อนแอเนี่ยผมคิดว่ามันก็ยากนะฮะที่เราจะแก้ไขปัญหาของประเทศเราเองได้
อย่าเพิ่งไปใช้ทางลัดไม่ว่าจะนายก
มันใช้กันมาหลายครั้งนะฮะ
นอกนอกแคนดิเดตหรือว่าจะการยึดอำนาจก็ตาม
สุดท้ายแล้วคือมันมันใช้กันมาแล้วหลายครั้งนะครับแล้วมันก็ไม่มันก็ไม่ได้สามารถที่จะพิสูจน์ว่าว่ามัน ช่วยแก้ปัญหาให้เราได้บางคนก็บอกว่าเลือกตั้งก็เหมือนกันเลือกมาแล้วก็หลายครั้งก็ไม่เห็นมันมันดีขึ้นนะครับแต่เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงอย่างหนึ่งนะครับว่าอย่างเช่นการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยนะสุดท้ายเนี่ยในมุมมองของผมนะรัฐบาลที่เราได้เนี่ยมันไม่ใช่รัฐบาลที่ที่ประชาชนเลือก นี่คือในในมุมมองส่วนตัวของผม คือผมมองว่าแล้วผมแสดงความแสดงออกในความคิดนี้เนี่ยตั้งแต่แบบวันแรกหลังจาก ที่รู้ผลเลือกตั้งเลยนะครับว่าในความรู้สึกของผมเนี่ย จากผลการเลือกตั้ง รัฐบาลที่ประชาชนวันนั้นเลือกเนี่ยคือรัฐบาลก้าวไกลบวกเพื่อไทย นะแต่สุดท้ายแล้วเราไม่ได้รัฐบาลแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดผมคิดว่า ระบบการเลือกตั้งเนี่ยมันยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเอง
เพราะคราวที่แล้วมันมีเงื่อนไขของสวเข้ามา
ใช่มันยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองว่า รัฐบาลที่ประชาชนเลือกเนี่ย สามารถที่จะมาขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาประเทศได้ไหม เพราะว่าเรายังไม่ได้รัฐบาลที่ประชาชนเลือกจริงในมุมมองของผม
แต่ถ้าเลือกใหม่ไม่มีเงื่อนไขสวเข้ามาแล้วแล้วกลไกมันทำงานได้ตามปกติ แล้วลองให้ทำงานดูมันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้
ใช่ครับและอย่างน้อย ประชาชน พวกเราเนี่ยก็จะได้มีความรู้สึกว่าเป็นตายร้ายดียังไงเนี่ยนี่คือรัฐบาลที่เราเลือกมาจริง นะฮะร่วมกันรับผิดชอบ แล้วผมมีความรู้สึกว่าการร่วมเป็นเจ้าของการร่วมกันรับผิดชอบแล้วส่วนคนที่ไม่ได้เลือกนะฮะเขาก็มีหน้าที่
ตรวจสอบ
ตรวจสอบเป็นฝ่ายค้านก็ว่ากันไปนะครับแต่
ว่ากันไป
เมื่อเราเราได้การเมืองแบบนั้นเนี่ยผมคิดว่าแนวโน้มที่ มันจะนำไปสู่สิ่งที่เราต้องการเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะมีมากขึ้น
มีหวังมากกว่าสภาพของรัฐบาลชุดปัจจุบันซึ่งมันไม่ได้ตรงกับความต้องการที่คนเลือกมาตั้งแต่แรกที่คุณกรณ์บอก
ใช่วันนี้ผมหวังน้อยมากนะครับกับกับรัฐบาลที่ที่ที่มีอยู่นะฮะแต่ก็เขาเคารพว่าโอเคตามตามกติกาทั้งหลายเนี่ยคือคือเขาคง อยู่ต่อนั่นแหละแล้วก็หวังว่าในช่วงที่เขาอยู่เนี่ยก็คือเขาก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่ง
คือเขาอยู่ต่อก็ให้กำลังใจว่าให้ทำให้สำเร็จก็แล้วกันไอ้ที่ที่ประกาศเอาไว้
แต่ไม่ได้หวัง
<laughs> แต่ไม่ได้หวังอ่ะเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณกรณ์ครับ